โอเค ตอนนี้ กี่โมงเนี่ย3 ชั่วโมง9 นาทีนะครับ ตอนนี้ ระยะทางที่ 11 กิโลนะครับ ก็ความสูงน่าจะทะลุ เท่าไหร่เนี่ย900เฮ้ย200 600ครับ600ไปอยู่
ต้องใช้อย่างนะ
ทีมงานก็นำหน้าไปเรื่อยๆส่วนเรายังหอบอยู่
เอาเหรอ
ก็ตามไปเรื่อยๆนะตามกลุ่ม 50K จบมาแล้วกับ 30K ไปเรื่อยๆครับ
จ๊อบอยู่ทีมยูโรปะ
โอเค นะครับตอนนี้2คนนั้น นำไปไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวดูความสูงกันนิดนึง ตอนนี้ เรากำลังไต่ระดับลงนะครับจากความสูง ประมาณ250นะครับ ก็เราไต่ความสูงไป เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ2 800 900 เมตร800 เมตรนะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ ก็ทิ้งช่วงเราไปประมาณสัก50 เมตรได้แล้วนะครับสองคนนั้น เดี๋ยวเราจะต้องตามไปเก็บนะครับตอนนี้เป็นทางลาดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราตามลงไป
เฮ้ยเมื่อกี้เราขึ้นมาเทส12จ๊อบ
16 โลตอนนี้
12 3 4โคตรเหนื่อยเลย เมื่อกี้พาสตาร์ทเร็วไป
ใครพาสตาร์ทเมื่อกี้นี้ ยกมือขึ้นเลย
เออโหพี่
เมื่อกี้ speed ขึ้นมานะครับประมาณ100 เมตรได้ไหม
ถึงบ่ไม่ถึงมั้ง
100 เมตรแต่ว่าไม่จบกันไง
เฮ้ยจบอยู่
heart rate กระฉูดกันเลย
ไม่ได้75แล้ว
โอเคครับลงไปเราจะไปกินอะไรครับ
ข้าวไข่เจียว
คุณออสคุณจ๊อบครับ
ไข่เจียวครับมาม่า
ไข่เจียวนะ
ปลากระป๋อง ปลาป๋อง แล้วก็กาแฟ
กาแฟนี่เป็นอะไรครับ
อันนี้ก๊อฟเขาบิวมา
บิวมานะ
เป็นสกัดเย็น เพราะว่าเขาสกัดตอนประมาณกี่โมงนะ
5 โมง 5 โมงก็จะเย็นเลย
5 โมงเย็น เป็นกาแฟสกัดเย็น กินเช้า
โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปดู กาแฟกันข้างล่างนะครับกับข้าว ตอนนี้เรามี ของกินเยอะมากครับเดี๋ยวต้องลงไปดูกันข้างล่างอีกทีครับ
ก็คือวิ่งจนกินของหมดอะนะ
โอเค ได้เลย 1 กิโลนะครับความชัน ไปละ2 คน ไปอีกแล้ว เนี่ยนะครับลงจากเนี่ย ประมาณโลนึงครับไปถึงข้างล่างพอดีเลย ครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างต่อครับ เดี๋ยวได้แล้วขอโยนไข่ใหม่ได้ไหมเนี่ยกำลังเท่เลยเนี่ย
แล้วโยนนี้ด้วยฮะ
มาแล้วครับท่าพริกไข่ครับโอ้โห
โหไข่แม่งกระจายเลยไม่ใช่
น้ำมันหรือไข่
น้ำมันด้วยกระจายด้วย
นะครับอันนี้เป็นมื้ออะไรเนี่ยครับ
เช้าตู่
มื้อเช้าตู่นะครับก่อนที่เราจะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น trail B
นี่ไง นี่จะข้ามฝั่งด้วย
จะข้ามแล้วนะครับ มาม่าครับ
มาม่าครับที่ไหนล่ะมาม่าสอง
อ๋อโอเค อ๋อสองมาละ มาม่าสอง
มาม่าครับมันก็ต้องเป็นถ้วยเลย
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราลงมา trail B แล้วนะครับเอ้ย trail A แล้วนะครับ ก็สภาพก็ยังเป็นกลางคืนอยู่นี่ก็จะเป็น สองข้างทางก็เป็นป่าไผ่ นะครับก็ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับก็คือ จะมีป่าไผ่ล้อมรอบเราล้อมรอบตัวเรานะครับ การเดินทางก็จะค่อยๆลง จริงๆบริเวณนี้ก็คือ เป็นบริเวณที่น่าจะ เป็นโรลลิ่งครับน่าจะ วิ่งลงได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้มันช่วงกลางคืนนะครับ เราก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึง ในการเดินลงนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ เสียงอะไรไม่รู้ ฮะ ไม่ใช่เสียงอะไรอ่ะ มันขู่เราอยู่ครับ
มดนะ
ฮะ
มด
มดเหรอ
ดูดิ เห็นไหม มดเรืออะไรเนี่ย มันเดินนะ
เสียงมดเดินน่ากลัวมากเลยครับ เดินเหมือนแบบมีเสียงอะไร เสียงมดคือมันเงียบมากอะตรงนี้ แล้วเวลา เหมือนมันรวมตัวกันทำเสียงอะเนาะ ค่อยๆสั่นอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเดินลงนะครับตอนนี้
เหมือนเจ้าของเหมือนไม่ค่อยมีคนวิ่งเท่าไหร่ คือมันเพิ่งหล่นเนาะ
อะไรนะ
พวกใบไผ่
ไม้ไผ่ก็หล่นเรื่อยๆแหละ เส้นทางนะครับ ยอด นี่ครับก็ลงมา trail A นะครับ เราก็จะลงมาที่วัด ซึ่งอยู่ด้านล่างก็จะมีบันไดลงไปนะครับแล้วระหว่างทางก็คือเราจะวิ่ง ไปบริเวณสันเขา บริเวณเขาฉลากนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย เพราะว่า มันก็มีกิ่งไผ่ สอดแทรกตัวตลอดเวลานะครับ มีผู้นำอยู่2คนก็นำไป เราก็ตามอยู่ เราจะต้องไปบริเวณจุดชมวิวก่อน พระอาทิตย์ จะขึ้นนะครับมันจะสวยมากเลย อันนี้เราเดินทางไปอยู่ สภาพก็จะเป็นหิน ใหญ่ๆนะครับปกคลุมด้วย ใบไผ่ ว้า คาดว่าเราน่าจะเป็น3คนแรกในรุ่งเช้านี้เนาะ ที่เดินเข้ามาในนี้นะครับ โอเค อันนี้กำลังเป็นทางลงนะครับเรากำลังจะเริ่มลง เขาอีกแล้วนะครับ ว้า ส่องให้ดูนะ ลงแล้วนะครับ ในทางก็จะชันๆอย่างเงี้ย บางคนก็จะโรลลิ่งลงไปเลยนะครับ แต่เราต้องคลานลงไป นั่นไงครับโรลลิ่งลงไปแล้วครับ ผมโรลลิ่งไม่ได้เพราะว่า มันลื่นนะครับ นี่ก็ไม่กล้าลงนะครับเดี๋ยวนะ ต้องส่องให้ชัดก่อน โอ้ ตอนนี้ก็ จะเช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับเรา กำลังมาถึงจุดชมวิวที่ทุกท่านจะเห็นนะครับ เฮ้ย เราเจอจุดชมวิวแล้วนะครับ เอาแล้วนะ น่าจะสวยอะ วันนี้ ยังไงก็ต้องมีถ่ายรูปสักรูปอะครับ เอาแล้วนะครับ สวยมาก โอ้ เป็นไงครับวิว ตรงนี้ครับ เป็นหินลอยครับ โอ้ หินก็จะลอย มีมดมาคอยขู่เรื่อยเลย ขู่ตลอดทางมด อันนี้สภาพเป็นหินลอยนะครับจริงๆแล้ว มันเช้าแล้วนะ ก็จะเห็น ทางแล้วแหละแต่ว่า ในกล้องมันดูค่อนข้างมืดนิดนึงครับ